รีวิวรถหนึ่งนาทีวันนี้ขอเสนอ Toyota Vigo สองจุดห้า Diesel Single Cab นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า มาพร้อมกับล้อแม็กเวลขอบ สิบแปด ครับ ใส่ยางหนามานะครับสำหรับสายบรรทุกเลย ติดตั้งตู้มาเรียบร้อยแล้ว สวยงามมากครับ ราคาเพียง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนประมาณ หกพัน ต้นๆนะครับ ก็ได้รถสภาพดีๆไปใช้งาน อย่าคิดว่าซื้อไม่ได้นะครับ คุยกันก่อน ลองปรึกษากันดูครับ ทุกปัญหามีทางออกหมดครับ ตัวนี้เป็นตัว VN Turbo นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า ห้องเครื่องสวยเลยครับ แรงครับ กำลังดีมาก ล้อแม็กก็สวย ภายในเดิมๆนะครับผม ไม่ได้ตกแต่งอะไรมา เป็นจอวิทยุตัวใหม่แล้วครับ เลขไมล์ก็ประมาณ สองแสน ปลายๆนะครับผม รถสวยครับ พร้อมใช้งาน สนใจทักมาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ